สำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรี กรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีวิสัยทัศน์ดังนี้ เป็นหน่วยงานที่ส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยได้มาตรฐาน ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม มุ่งสู่ตลาดสากล เกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีรายได้มั่นคง และมีคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน โดยมีนางดวงสมรพฤทธิกุลเกษตรจังหวัดราชบุรี นางละมิตราชัยสิทธิ์ดำรง หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป นายละออเศรษฐกิจ หัวหน้ากลุ่มอารักขาพืช นายสุพัฒน์อ่อนคง หัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศ นางสาวรัตติยางามระบำ หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต
นางสาวนุชรีคำมี รักษาการในตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร
และมีสำนักงานเกษตรอำเภอทั้ง สิบ อำเภอ สำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรีมีบทบาทหน้าที่ศึกษา วิเคราะห์ วางแผน และส่งเสริมการพัฒนาเกษตรกร องค์กรเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน ส่งเสริมการถ่ายทอดความรู้ การแก้ไขปัญหาด้านการผลิต และการพัฒนาคุณภาพสินค้า กำกับดูแล สนับสนุนการทำงานของสำนักงานเกษตรอำเภอ บูรณาการการปฏิบัติการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการขับเคลื่อนงานในรูปแบบบูรณาการของคณะกรรมการอนุกรรมการพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ระดับจังหวัด คณะกรรมการขับเคลื่อนงานนโยบายสำคัญ และการแก้ไขปัญหาภาคการเกษตรระดับจังหวัด โดยใช้ระบบส่งเสริมการเกษตรหรือ ที แอนด์ วี System เป็นเครื่องมือทำงาน ผ่านกลไกของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบล เกษตรแปลงใหญ่ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ศูนย์บ่มเพาะเกษตรรุ่นใหม่ Young Smart Farmer ท่องเที่ยวเชิงเกษตร ซึ่งมีอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านเป็นผู้ประสานงาน เชื่อมโยงการทำงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งได้ดำเนินการดังนี้ ขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริให้เกิดผลเป็นรูปธรรม และสืบสานศาสตร์พระราชา บริหารจัดการตลาดสินค้าเกษตรโดยยึดหลักตลาดนำการผลิต พัฒนาองค์กรเกษตร วิสาหกิจชุมชน และเกษตรกรรุ่นใหม่ สร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายและบูรณาการการทำงานของทุกภาคส่วน ช่วยเหลือและให้บริการแก่เกษตรกร การพัฒนาองค์กรและบุคลากรของสำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรี สินค้าของเกษตรที่สำคัญของจังหวัดราชบุรีมีดังนี้ ข้าวนาปี ข้าวนาปรัง มันสำปะหลัง สับปะรดผลสด สับปะรดโรงงาน มะพร้าวน้ำหอม อ้อยโรงงาน ชมพู่ทับทิมจันทร์ มะม่วง องุ่น ลำไย ทุเรียน เงาะ ผักปลอดภัย สมุนไพร กล้วยไม้ ผลิตภัณฑ์แปรรูป กิจกรรมช่วยเหลือส่วนรวม เช่น สนับสนุนผลผลิตทางการเกษตร ร่วมโครงการเกษตรกรไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า ร่วมหารือและแก้ไขปัญหาการเลี้ยงด้วงสาคู ทำ เอ็ม โอ ยู กับบริษัทสยามคูโบต้าเพื่อเป็นต้นแบบการลดการเผา เยี่ยมเยียนกลุ่มเกษตรอินทรีย์ พี จี เอส การช่วยเหลือเกษตรกรกระจายผลผลิตทางการเกษตร มังคุด ช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกองุ่น ทำ เอ็ม โอ ยู กับห้างแมคโครผลผลิตมะม่วง และร่วมกันปลูกต้นฟ้าทลายโจร สำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรีเป็นหน่วยงานที่มีความมุ่งมั่นบริการ ทีมงานเป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม ผู้นำการเปลี่ยนแปลง มีความอยู่ดี มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน